สำหรับ TOYOTA VIOS คันนี้นะครับก็จะเป็นปี 06 แท้นะครับเป็นตัวไฟหยักแล้วนะครับผมก็ได้จัดทำในเรื่องของช่วงล่างนะครับแล้วก็เช็คจระบีเพลาขับเปลี่ยนยางเพลาขับตัวที่ขาดนะครับเสร็จแล้วผมก็เอาไปทำเบาะนะครับเบาะในส่วนของการขึ้นลงนะครับก็จะมีรอยขาดผมก็ต้องไปเย็บบ้างนะครับเป็นเรื่องปกติของการใช้งานของรถมือ 2 อยู่แล้วครับแล้วก็ไปเปลี่ยนลูกปืนล้อครับ
เปลี่ยนลูกปืนล้อใหม่หนึ่งข้างครับ ข้างหลังดังชัวร์ ลองหมุนดูดิ จัดให้ดัง
ดังครับ ดังสองครั้งเลยครับ
จัดของลูคัสให้หนึ่งลูกครับ test มาหลายวันแล้ว ชัวร์ 100%ว่าข้างซ้ายแน่นอน คันนี้
สำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็เอารถคันนี้นะครับมาติดฟิล์มรอบคันนะครับโดยใช้ข้างหน้านะครับบาร์หน้าเต็มก็จะเป็น 50% ครับแล้วก็รอบคันเนี่ยผมใช้เป็นระดับ 80% ครับสามารถกันร้อนได้ดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับฟิล์มยี่ห้อนี้
ถึงขั้นตอนการทำสปาแล้วนะครับรถคันนี้อยู่กับผมสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับเพราะว่ารถผมใช้งานอยู่ แล้วผมก็จะปล่อยแล้วด้วยนะครับพร้อมใช้งานเลยเดี๋ยวผมพามาดู body ก่อนคันนี้ทำสปาภายในทั้งหมด คันนี้ body สวยเลยนะครับสวยมากนะครับนี่ดูรอยต่อเดิมจากโรงงานทั้งหมดรถมันต้องทำสปานะครับรถมือ2จะเป็นแบบนี้ทุกคันอันเนี้ยนะครับถ้าลื้อออกมาลื้อพงออกมาเนี่ยฝุ่นแบบเนี้ยเยอะทุกคันแต่อันเนี้ยเดี๋ยวผมทำความสะอาดให้นะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับตอนนี้ถอดไปซักอยู่ นี่มาดูเลขตัวถังนะครับปัจจัยหลักของคันนี้อันนี้คือของเดิมเลยนะ แผ่นเนี้ยเดิมจากโรงงานเลยครับ นะครับนี่ครับรอยต่อเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานทั้งหมดนะครับไม่มีตัดต่อเจียตัวถังเนี่ยเป็นเลขแท้นะครับนี่มีรอยขูดด้วยตรวจสภาพผ่านมาหลายรอบแล้วนะครับมีรอยขูดรอยเขียนนะครับ ถ้าไม่มีรอยเขียนก็จะเป็นรถใหม่ๆพวกรถใหม่ๆอยู่นะครับก็จะมีบ้างหรือว่าอาจจะเช็ดออกนะครับก็มีบ้างอันนี้หลายปัจจัยหลายประการแต่คันนี้มาดูก่อนนะครับรอยเชื่อมเดิมผมเคยเจอนะ Vios มันตัดตรงนี้เลยนะครับเว้นตรงนี้ไว้ให้ขนส่งดู แต่เนี้ยผมเปิดใจถ่ายให้ดูครับไม่ต้องห่วงครับพื้นสวยเลยคันนี้ไม่มีผุนะครับไม่ใช่รถน้ำท่วมด้วยนะครับนี่ รอยต่อเดิมเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานพื้นสวยนะครับทำสปาซักพรมซักเบาะให้แล้วคันนี้ผมทำอะไรให้บ้างใช่ไหมผมเปลี่ยนจอเนี้ยให้ใหม่ อ่ะอันนี้ผมไม่ได้ให้นะอันนี้ของผมเอง เปลี่ยนจอให้ใหม่เอากล้องหน้าให้ด้วย1ตัว เพราะว่าผมติดตั้งมาก็เพิ่งติดด้วย จอก็เพิ่งติดนะครับเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานทั้งหมด รถผมเลือกใช้เนี่ยผมรถดูแลรถดีอยู่แล้วนะครับภายในสวยเลยคันนี้ สวยมากๆเลยนะครับไมล์ 200,000 กว่าด้วยคันนี้ มันก็ 200,000 ที่ผมนี่แหละตอนที่ผมได้มาไม่ถึง นะครับผมก็วิ่งมาสักพักแล้วล่ะนะครับแล้วก็เดี๋ยวทำสปาให้ใหม่อันนี้รื้อ แล้วก็ทำความสะอาดให้เปลี่ยนยางฝาครอบวาล์วแล้วด้วย นะครับเปลี่ยนยางฝาครอบวาล์วเปลี่ยนน้ำมัน power เปลี่ยนน้ำยาหม้อน้ำเพิ่งเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไป เปลี่ยนน้ำยาหม้อน้ำเปลี่ยนหม้อน้ำใหม่เป็นอลูมิเนียม เดี๋ยวให้ดูก่อน นี่ ชมพูเลยเห็นปะ ชมพูเลยแท้ไอซินด้วยนะครับวงการรถเขารู้กันนะครับเป็นอาร์คเดิมจากโรงงานเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูอีกทีนึงนะครับตอนเสร็จ คาหน้าเดิม ของผมเป็นหม้อน้ำอลูมิเนียมทั้งใบครับนี่อ่ะเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูตอนรีวิวแล้วกันนะครับผมถ่ายไปหมดเพราะว่าหม้อน้ำของผมนะครับรถผมวิ่งงานทุกวันคันนี้เป็นตัว06แท้เป็นไฟหยักแล้ว นะครับตัวนู้นก็จะเป็น04นะครับโฉม04 03 04แต่คันนี้เป็นโฉม06แท้ ไฟหยักนี่ไฟหยัก เดี๋ยวขัดไฟหน้าให้ใหม่ด้วยนะครับจัดให้คันนี้ เก็บอะไรไปประกอบครับ ช่างตั้มจัดให้ครับคันนี้ก็ทำความสะอาดแล้วก็ล้างให้หมดนะครับทุกชิ้นเลยแห้งยัง เนี่ยพวกเนี้ยผมเอาซักให้หมดนะครับเพราะว่ามันต้องตากแห้ง
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 168 Channel ครับ วันนี้ผมมี TOYOTA VIOS ปี 06 ครับ เครื่องยนต์ 1,500 cc VVTi เกียร์ธรรมดา 5 สปีดครับ รถคันนี้เป็นตัวไฟหยักแล้วก็คือตัว Minor Change นั่นแหละนะครับ ตัวสุดท้ายก่อนที่จะเป็น VIOS Gen 2 ครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวคันนี้ให้ดูครับ รถคันนี้โคตรสวยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนหลาย ๆ รายการเหมือนกัน เพราะว่ารถผมอยู่กับผมสักพักใหญ่ ๆ เป็นปีแล้วนะครับ เพราะว่าผมใช้วิ่งงานวิ่งส่งรถวิ่งรับรถก็คันนี้เลยครับแต่ว่าผมดูแลเรื่อยๆครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูของที่ผมใส่เข้าไปด้วย แล้วก็เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูด้วยแบบละเอียดละเอียดว่ารถผมจะสวยขนาดไหนนะครับสำหรับรถผมเป็นคนที่ชอบรถเกียร์ธรรมดานะครับ ใช้อยู่สักพักใหญ่ๆเหมือนกันเอาโอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวรถกันเลยครับ ไป เรามาดู TOYOTA VIOS คันนี้ครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1,500 cc เกียร์ธรรมดา 5 สปีดครับ คันนี้เป็นตัวไฟหยักแท้นะครับ แตกต่างจากรุ่น 03 04 05 นะครับ ตัวนั้นก็ยังเป็นตัวหน้าธรรมดาอยู่นะครับ หน้าจิลือนะครับ แต่อันนี้มันเป็นไฟหยักแล้วนะครับ แตกต่างกันก็คือในเรื่องของไฟหน้านะครับ ตรงนี้นะครับ ไฟหน้า นี่ครับ แล้วก็กันชนหน้าครับ แตกต่างนะ แตกต่างเลยจากรุ่นปี 0304 นะครับ แล้วก็กระจังหน้าก็แตกต่างครับ คันนี้รถสวยเลย ผมปลดระวางครับ 93,000 บาทครับ รถพร้อมใช้งานแน่นอน คันนี้เดี๋ยวผมพาไปดูว่าผม service อะไรบ้างในตัวรถ แล้วก็เพิ่ม option อะไรบ้างในตัวรถนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องเครื่องก่อนครับว่ารถจะสวยเดิมขนาดไหนไปดูกันเลยครับ เรามาดูห้องเครื่องของรถคันนี้ครับ คันนี้เดี๋ยวผมให้ดูแบบละเอียดละเอียดนะครับ รายงานตรงๆรีวิวง่ายๆ แบบชัดเจนครับ จะได้เข้าใจกันง่ายๆนะครับ คันนี้นะครับก็ได้ทำช่วงล่างให้ใหม่นะครับ ผมก็ได้เซ็ตช่วงล่างให้ใหม่ แล้วก็เปลี่ยนยาง เพลาขับนะครับอาจจะรีวีเพลาขับใหม่ประมาณนั้นเปลี่ยนใหม่หมดนะครับเพราะว่ารถผม service ตลอดเช็คตลอดน้ำมันเครื่องผมเช็คตลอดครับเพราะว่าผมขับไปเนี่ยผมต้องทำเวลาบางทีผมไม่อยากกินข้าวลิงข้างถนนประมาณนั้นผมก็เช็คเรื่องความร้อนปกตินะครับแล้วก็ใช้แบบพรีเมียมตลอดนะครับอย่างหม้อน้ำนะครับผมซื้อก็ได้นะครับแค่พันกว่าบาทผมซื้อก็ได้แต่ผมจัดหม้อน้ำมีเนียมให้เห็นไหมครับนี่เป็นหม้อน้ำมีเนียมทั้งใบครับเพราะว่ารถผมมันต้องวิ่งวิ่งแล้วก็ถามว่าซื้อรถต่อผมดียังไงดีตรงที่ว่าไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนหม้อน้ำผมก็ใช้น้ำยาเป็นน้ำยา coolant ตลอดเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ ผมใช้น้ำยาเป็น coolant ตลอดนะเป็นหม้อน้ำอลูมิเนียมทั้งใบแล้วก็ไม่มีสนิมในหม้อน้ำครับนะครับการดูแลรถของผมผมดูแลถึงดูแลเป็นนะครับใส่ใจรายละเอียดนะครับเวลาผมดูแลรถนะครับรถผมจะสกปรกไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าถ้าการขับรถที่มันสกปรกผมมองว่ารถมันจะขับไม่ดีฝุ่นเยอะผมเป็นคนเป็นภูมิแพ้ประมาณนั้นนะครับแล้วก็ผมจะเคลียร์เรื่องความสะอาดตลอดเวลานะครับสำหรับในเรื่องของตัวรถผมนะครับแล้วก็หม้อน้ำเนี่ย น้ำข้างในหม้อน้ำเนี่ยจะเป็นหม้อน้ำของน้ำยา coolant ของไอซินนะครับเป็นน้ำยา coolant จากญี่ปุ่นประมาณนั้นเพราะว่ามันจะมีสารเคลือบหม้อน้ำด้วยสารเคลือบรอยรั่วซึมต่างๆนะครับในเรื่องของน้ำยา coolant ของบริษัทของไอซินประมาณนั้นนะครับ Make in Japan แล้วก็ฝาครอบวาล์วนะครับเปลี่ยนให้ใหม่ครับนะครับยางฝาครอบวาล์วเปลี่ยนให้ใหม่คอยหัวเทียน4หัวเปลี่ยนใหม่หัวเทียน4หัวเปลี่ยนใหม่ช่วงล่างทำใหม่แน่นๆนะครับคันนี้พร้อมใช้งานแน่นอนด้านหน้าก็จะมีในส่วนของคานหน้านะครับติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบหมดนะครับติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบหมดน็อตเนี่ยขยับเพราะว่าเปลี่ยนหม้อน้ำนะครับซะส่วนใหญ่นะครับก็โดยรวมเนี่ยโคตรดีเลยคันนี้นะครับแล้วก็ติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบนะครับตรงนี้จะเป็นเบ้าหัวโช้คเดิมจากโรงงานสีห้องเครื่องเดิมจากโรงงานครับนะครับด้านซ้ายของตัวรถครับเบ้าหัวโช้คเดิมจากโรงงานนะครับเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานเมสพอร์ตเดิมจากโรงงานรถคันนี้สวยเลยนะครับฝากระโปรงแท้จากโรงงานโตโยต้าครับตรงนี้โลโก้แท้จากโตโยต้านะครับแล้วก็ ตรงนี้สติกเกอร์ยังอยู่นะสติกเกอร์ยังอยู่ครบนะครับเป็นฝากระโปรงเดิมจากโรงงานกันร้อนเดิมจากโรงงานของโตโยต้าครับนะครับโดยรวมเนี่ยรถไม่มีชนเลยนะครับไม่มีชนหนักไม่มีอะไรแต่ถ้ามีรอยเฉี่ยวรอยเบียดบ้างเป็นเรื่องปกติของรถมือ2ครับคันนี้เป็นสีบรอนซ์เดิมแท้จากโรงงานครับโอเคเดี๋ยวผมจะพามาดูรอบๆตัวรถก่อนจะไปดูภายในคันนี้ผมทำสปาภายในให้ใหม่นะครับรถบางเดิมแน่นอนนะครับด้านหลังผมทำสปาให้ใหม่นะครับเลือกออกมาทำให้ทั้งหมดครับนี่ที่ขันยางอะไหล่อยู่ตรงนี้นะครับขันแม่แรงอยู่ตรงนี้ขวาของตัวรถ เม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานพับเดิมจากโรงงานซอกเดิมจากโรงงานเห็นไหมครับ ฝากระโปรงท้ายไม่เคยถอดนะครับ แม่แรงไม่มีให้นะครับคันนี้อันนี้ครับฝากระโปรงเดิมจากโรงงานนะครับน็อตไม่เคยถอดครับโลโก้โตโยต้ายังอยู่ครบครับนะครับมุมซ้ายของตัวรถครับพับเดิมจากโรงงานทั้งหมดโลโก้แท้จากโตโยต้ายังอยู่ครบครับเป็น 1.5E VVTi นะครับในรุ่นนี้ เพราะว่ารุ่นนี้ 1.5e นะครับไม่ใช่ตัวเริ่มต้นนะตัวเริ่มต้นก็คือตัว J แต่แตกต่างกันก็คือในเรื่องของระบบไฟฟ้านะครับแล้วก็ในเรื่องของดิส4ล้อนะครับถ้าเป็นตัว E เนี่ยให้ดิส4ล้อมาให้นะครับมาดูด้านในของตัวรถคันนี้ ส่วนคันนี้นะครับกระจกปรับข้างไฟฟ้านะครับที่เพิ่มเข้ามาต่อไปนี้ก็คือในเรื่องของจอกลางนะครับตรงนี้ผมซื้อใส่ อ่ะเรียบร้อยจอกลาง1ตัวครับเป็นจอ Android นะครับเป็นรุ่นใหม่เลยที่ทัชสกรีนเร็วมาก นะครับก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับก็ไม่ถึงกับเร็วจ๋านะครับ แต่สามารถดู YouTube ได้นะดู YouTube ดู Facebook ดูอะไรเนี่ยได้หมดเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้ผมก็ไม่ได้เล่นอะไรมากมายหรอกเพราะว่าผมเพิ่งติดตั้งแล้วก็ คือพูดง่ายๆเลย ผมเพิ่งซื้อใส่นั่นแหละนะครับฟิล์มติดใหม่รอบคันครับเป็นของเทคนิคฟิล์มนะครับนี่ เพิ่งติดได้ไม่ถึงเดือนนะครับประมาณ2อาทิตย์กว่า ข้าง80หลัง80ข้างหน้า50พร้อมกล้องหน้ามาให้ด้วย1ตัวผมขออนุญาตดึง memory ออกนะครับ memory ของผมผมซื้อมาแพง นะครับผมใช้ memory อย่างดี อ่ะตรงนี้ช่องเก็บของผมชอบเอากระดาษทิชชู่มาใส่ตรงนี้นะครับประมาณนี้พวงมาลัยสวยนะครับภายในสวย เอาจริงอ่ะ ตอนแรกผมก็ยังไม่อยากปลดระวางหรอก นะครับ แต่ด้วยความที่ว่าผมผ่าตัดหัวเข่ามาผมต้องใช้รถเกียร์ออโต้แล้วนะครับผมถึงต้องปล่อยมันเหนื่อยมากเลยนะครับ อ่ะประมาณนี้เบาะซักให้เรียบร้อยครับถอดซักแล้วเบาะตรงนู้นนะครับถอดเย็บให้เรียบร้อยแล้วนะครับไม่มีเบาะขาดเลยนะครับประตูนะครับ พี่ตั้มได้รื้อออกมาทั้งหมดแล้วก็ซักเบาะซักพรมซักภายในซักทุกอย่างเลยนะครับเกี่ยวกับตัวรถนะครับฝ้าเพดานซักหมดนะครับสวยเลย เล่มพร้อมโอนนะครับ นี่ สวยนะสวยมากนะครับเบาะก็สวยครับเบาะ ดูนะไม่มีอะไรขาดเลยนะอันนี้คือซักใหม่หมดนะครับภายในหอมมากนะครับช่างตั้มจัดให้หอมหอมเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ฝ้าเพดานนะครับสะอาดใสแล้วเรียบร้อยเพราะว่ามันมีคราบกาแฟกระเด็นมั่งหลอดดีดมั่งอะไรมั่งนะครับผมจัดการให้หมดแล้วผมเป็นคนทำเอง นะครับด้วยความสะอาดนะครับ เพื่อผลงานที่สะอาดสวิตช์ตรงนี้ผมเพิ่งซื้อมาใส่นะครับเพราะตอนแรกมันเสียนะครับมันใช้ไม่ได้จัดให้ครับ ประตูจะปิดนุ่มแบบนี้ทุกบานครับเชื่อมั่นในฝีมือผมได้เลยว่ารถของผมไม่มีชนหนักแน่นอนคันนี้ไม่มีตัดต่อพลิกคว่ำผิดกฎหมายแน่นอนถ้าเกิดว่าเจอกรณีนี้นะครับผมซื้อคืนเต็มจำนวนไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้นครับ เอาคลิปนี้ไว้เป็นประกันเลยนะครับผมจะไม่ลบคลิปเพราะว่าเป็นเครดิตของทางร้านด้วย อันนี้ผมเป็นคนตรงๆตรงไปตรงมารีวิวชัดเจนอยู่แล้วครับนะครับกุญแจมีให้2ดอกนะครับ กุญแจมีมาให้2ดอกครับผมซื้อรถบ้านมานะครับซื้อมานานแล้วด้วย แทบจะปีกว่าแล้วอะนะครับอยู่กับผมนานมากแล้วผมเป็นคนที่ดูแลรถชอบรถรักรถ เปื้อนไม่ได้เลยนะครับ เปื้อนไม่ได้เลยจริงๆนะครับถ้าเกิดว่าเป็นรถผมนะ ถ้าเป็นรถแฟนค่อยว่ากันไปอย่างหนึ่งเพราะว่าผมล้างไม่ไหวจริงๆนะครับมันก็ผู้หญิงใช้กันเนาะนะครับอ่ะ นี่ครับบานพับเดิมจากโรงงานครับโตโยต้าเดิมจากโรงงานนะครับนี่ บางเดิมจากโรงงานเมสพอร์ตเดิมจากโรงงาน อย่างที่ผมถ่ายให้ดูนะครับผมรื้อผมออกมาคือเดิมหมดทั้งคันนะครับ อันนี้คือรถผมเองนะครับถ้ารถคันนี้นะพลิกคว่ำตัดต่อผิดกฎหมายซื้อคืนเต็มจำนวนไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้นครับนะครับ เห็นไหมครับแผงประตูสวยมากนะครับรถผมจะจอดในร่มตลอดนะครับแผงประตูสวยมากจริงๆนะครับภายในสวยมากนะครับเนี่ยครับเมสพอร์ตเดิมจากโรงงานทั้งหมดครับ รีวิวรถก็เหนื่อยเหมือนกันนะ ก็ให้มันขายตัวมันเองนะครับรถผมประมาณนี้ทุกคันยางเป็นยางมิชลินครับผมถ่วงล้อให้นะครับแล้วก็ยางเนี่ยสลับล้อหน้ามาหลังให้หลังไปหน้าให้นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับให้พร้อมใช้งานดูง่ายๆครับสลับล้อด้านหน้าเนี่ยยางมันจะเยอะนะครับดอกมันจะหนากว่าเพราะว่าข้างหน้ามันเป็นเครื่องยนต์ผมสลับมาข้างหลังให้เรียบร้อยแล้วครับใช้อีกประมาณเป็นปี อ่ะ โอเคสักประมาณนั้นเพจจะเป็นเพจ Toyota 06 ครับ06 จะเพจจะอยู่ตรงนี้ถ้า04เพจจะอยู่ข้างหน้านะครับตรงนี้น็อตไม่เคยถอดนะครับน็อตไม่เคยขยับ นะครับ บานพับเดิมน็อตไม่เคยขยับนะครับ นี่ครับน็อตไม่เคยขยับนะครับประมาณนี้เบาะสวยนะครับฟองน้ำดีอยู่ สวยเลยนะครับไม่มีฝุ่นเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับเพราะว่าหรือทำความสะอาดให้ส่วนพรมนะครับผมล้างนู่นซักอยู่นู่นนะครับเดี๋ยวผมเอามาใส่ให้นะครับแล้วก็06นะครับจะมีเท้าแขนตรงนี้ให้ จะมีเท้าแขนช่องเก็บของตรงนี้ให้นะครับช่องเก็บของประมาณนี้นะครับอันนี้ชุดโอนของลูกค้าเกะไม่มีหักไม่มีแตกนะครับ ก็จะประมาณนี้ใครที่ได้รถคันนี้ไปผมมองว่าคุ้มนะ เพราะว่าผมก็ service ตลอดนะครับอันนี้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องมาวิ่งไม่ถึง 1,500 โลเลยเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมาวิ่งเทปรอบเดียวเอง นะครับไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนตรงนี้ทำสีให้ใหม่ เรียบร้อยกับหูกระจกนะครับหูกระจกก็ทำให้นะครับ ประตูเดิมแท้จากโรงงาน ปิดนุ่มทุกบานหูกระจกทำสีใหม่ อ่ะโอเคครับคันนี้พร้อมใช้งานแน่นอน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของขัดไฟหน้าให้ใหม่นะครับช่างเบลมาฝีมือขัดไฟหน้าช่างเบลนะครับขัดให้ใหม่เรียบร้อยนะครับเริ่มต้นใหม่เพราะว่าที่ผมใช้อยู่ก็คือไม่ได้ขัดไฟหน้าเลยไฟหน้ามันจะเหลืองๆนิดนึงนะครับ แต่ผมขัดให้ใหม่แล้วนะครับเพราะว่ารถผมใช้งานทุกวันผมก็ไม่รู้จะขัดไปทำไม ถ้าเป็นไปได้นะครับคันนี้ ก็ พร้อมใช้งานอะไม่มีอะไรเอาไปดูแลนะครับแล้วก็ถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนนะครับได้รถคันนี้ไปนะครับผมขอวานอยู่อย่างหนึ่งนะครับอย่าเอาน้ำเปล่าไปเติมหม้อน้ำของผมให้ซื้อน้ำยา coolant นะครับ ให้ซื้อน้ำยา coolant เติมของผมนะครับน้ำยา coolant เดี๋ยวผมจะส่งตัวอย่างให้อีกทีหนึ่งหลังการขายนะครับประมาณนี้อย่าเอาน้ำเปล่าไปเติมของผมนะครับถ้าเป็นสนิมเมื่อไหร่เครื่อง Vios มันชอบผุนะครับ อย่าให้เป็นสนิมนะครับ เพราะว่าเครื่อง Toyota เครื่อง Honda มันชอบผุนะครับร่องน้ำจะผุตามอายุด้วย ประมาณนี้ครับการดูแลรถดูแลง่ายๆครับดูแลง่ายมากไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับถ้าเกิดว่าเราใช้ยาวๆเนี่ย Vios นะครับ อยู่ได้แบบยาวๆเลยนะครับ ขับแบบยาวๆ ผมการันตีเลยว่าวิ่งได้เป็นล้านกิโลนะครับสำหรับ TOYOTA VIOS แบตเตอรี่ดีด้วยคันนี้ พร้อมใช้งานแน่นอน โอเคครับสำหรับ VIOS คันนี้ครับบอกได้เลยว่าสุดคุ้มครับ เพราะว่าผมได้ดูแลมาเรื่อยๆ ดูแลตลอดเปลี่ยนน้ำมันเครื่องตามรอบ เปลี่ยนน้ำมันเกียร์ตามรอบนะครับคันนี้ผมขายอยู่ที่ 93,000 บาทนะครับ พร้อมใช้งานแน่นอนเพราะว่าติดฟิล์มใหม่หม้อน้ำใหม่ แล้วก็ service พวกรั่วซึมเครื่องยนต์เรียบร้อยนะครับ ฝาครอบเครื่องอะไรนะครับ แล้วก็น้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้เรียบร้อยครับ แล้วก็น้ำมัน power อะไรก็เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ TOYOTA VIOS คันนี้ครับ 93,000 บาทเท่านั้นครับ